ขอให้สื่อเดือดแสดงความสามารถของสวนสัตว์นครราชสีมาของเรา สัตว์ชนิดแรกที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมฉายาหวานเป็นเวลากลางคืน แต่เราได้ทำการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาแล้วและเปลี่ยนเวลาให้อาหาร ให้เขาออกมาทักทายท่านผู้ชมในช่วงเวลากลางวันแบบนี้ ตัวนี้เขาคือหมีขอนะหรือว่าพิงกุดโอนั่นเองค่ะธรรมชาติคนนี้เลยค่ะเขาขอมาจากส่วนของหาง หางของพวกเขายาวเป็นพวงสามารถใช้เป็นตะขอเกาะเก็บกิ่งไม้ได้เป็นอย่างดีเปรียบเสมือนมือที่ห้าของพวกเขาไปเลยอาหารก็จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลน้ำไม่หวานก็ชอบแมลงตัวเล็กๆสัตว์ตัวเล็กๆก็สามารถที่จะจับกินเป็นอาหารได้ ปัจจุบันนี้ขอเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองของประเทศไทยเรานะใกล้จะสูญพันธุ์กันแล้วค่ะ ก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์กันไว้ด้วยนะคะ เรียนโทนหมีขอแต่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มของหมีนะพวกเขาจัดอยู่ในกลุ่มของชะมดและอีเห็น ความแตกต่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะหมีทุกชนิดในโลกของเรานั้นหางเขาจะสั้นและชะมดเขาจะหางยาว และเขาพักผ่อนนะตามอัธยาศัยด้านบนกันไปก่อน เราจะมาดูกันต่อค่ะสัตว์ลูกน้ำนมที่มีความเฉลียวฉลาดตั้งแต่เด็กอายุ 4-5 ขวบ
นี่เราอยู่ที่สวนสัตว์นครราชสีมานะครับ อันนี้เป็นการแสดงความสามารถของสัตว์
จะฉลาดจะน่ารักกันขนาดไหนรอกันอยู่แล้วนะคะพบกันเลยค่ะ
สัตว์ที่ออกมาตัวแรกคือหมีขอนะ
แมวน้ำสายพันธุ์เคปเฟอร์ซี แมวน้ำแบ่งเป็น3กลุ่มค่ะจะมีแมวน้ำแท้แมวน้ำไม่แท้และแมวน้ำเขี้ยว แมวน้ำแท้จะไม่มีใบหูให้เรามองเห็นครีบข้างในต้องมองครีบหลังไม่ได้ แมวน้ำไม่แท้ค่ะ จะมีใบหูมองเห็นได้อย่างชัดเจน ที่แต่พวกเขาครีบหลังได้ค่ะสีครีบสีขาได้สีไก่โกนิได้ และกลุ่มสุดท้ายแมวน้ำเขี้ยวค่ะหรือว่าวอลรัสนั่นเอง สำหรับแมวน้ำของเราค่ะสาวแอฟริกันเฟอร์ซีลที่กำเนิดจากทวีปแอฟริกาใต้ค่ะอาศัยในแถบประเทศแองโกลาประเทศนามิเบียจะอยู่ในกลุ่มของแมวน้ำไม่แท้นะคะหรือว่าแมวน้ำที่มีใบหูนั่นเองสำหรับแมวน้ำที่มีใบหูจะแบ่งออกเป็น2ประเภทค่ะคือสิงโตทะเลและแมวน้ำขนปุยสำหรับแมวน้ำของเราค่ะชื่อเขาบอกอยู่แล้วนะเขาเป็นเคปเฟอร์ซีลค่ะหรือว่าแมวน้ำขนปุยนั่นเอง ออกมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้เป็นแมวน้ำเพศผู้ค่ะโตเต็มที่โตเต็มวัยแล้วนะคะออกมาหนึ่งตัวเพื่อเลยสำหรับแมว รอบนี้นะคะพี่เขามีชื่อว่าพี่บีมค่ะมาพร้อมกับคุณแจ็คกี้ พี่บีมนะคะแมวน้ำเพศผู้ตัวใหญ่ของเราอายุพี่บีมตอนนี้ก็ 20 ปีแล้วนะคะนะหรือว่าเป็นวัยรุ่นวัยหนุ่มโตเต็มวัยแล้วค่ะสำหรับแมวน้ำเพศผู้ของเราน้ำหนักตัวพี่บีมตอนนี้นะอยู่ที่ประมาณ 170 กิโลกรัมเลยทีเดียว เอาน้องๆหลายคนมารวมกันได้เลยนะคะ แต่ว่าน้ำหนักตัวตามธรรมชาติค่ะแมวน้ำเพศผู้สายวันนี้ก็สามารถทำน้ำหนักได้ถึง 250 กิโลกรัมเลยนะคะอยู่กับเรานี่ก็ต้องควบคุมน้ำหนักไว้เพื่อให้เขาเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้อย่างสะดวกนั่นเองเดี๋ยวเราดูความสามารถของพี่บีมกันเลยดีกว่าค่ะกับความสามารถแรกในการเลี้ยงอุปกรณ์ทรงกลมเป็นอุปกรณ์ขั้นพื้นฐานค่ะแมวน้ำต้องเลี้ยงอุปกรณ์ทรงกลมนะลูกบอลลูกกลมๆหนึ่งลูกค่ะกับแมวน้ำหนึ่งตัวมาลุ้นกันว่าพี่บีมจะทำได้ดีขนาดไหนกับลูกบอลลูกนี้เลย โอ้โหเกี่ยวลูกบอลลงน้ำไปแล้วค่ะเมื่อเราของแมวน้ำพัฒนาการเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่สามารถจะที่หยิบจับสิ่งของได้ตอนนี้พี่บีมใช้เพียงแค่ความปลายจมูกประคับประคองลูกบอลมาแล้วแล้วก็เก็บลูกบอลเข้าดี ทำได้ดีเลยค่ะพี่บีมนะคะกับอุปกรณ์นี้ค่ะในอุปกรณ์ทรงกลมซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เล่นได้ค่อนข้างง่ายเลยนะคะเราจะมาดูกันต่อค่ะนะคะให้พี่บีมมาเลี้ยงอุปกรณ์อีกรอบตอนนี้จะเป็นการเลี้ยงอุปกรณ์ทรงสูงนะคะเราจะมีไม้ยาวๆหนึ่งท่อนค่ะเพิ่มความยาวเข้าไปกับลูกตะกร้ออีกหนึ่งลูกนะคะคราวนี้เป็นอุปกรณ์2ชิ้นกันเลยให้พี่บีมประคับประคองอุปกรณ์2ชิ้นนี้กลับมาส่งคืนครูฝึกให้ได้มาลุ้นกันว่าพี่บีมของเรานั้นจะทำได้ดีแค่ไหน ลูกบอลลูกกลมๆค่ะกลิ้งไปกลิ้งมานะคะสามารถประคับประคองได้แต่ไม้ยาวๆไม้ทรงสูงแบบนี้ จะทำได้ดีหรือเปล่าค่ะสำหรับพี่บีมของเรานะวางไม้ลงไปเบาๆบนอากาศของพี่บีมเท่านั้นค่ะไม่ได้คาบไม้ไว้แต่อย่างใดนะคะโอ้โหกองมาย่อแล้วนะคะ ยังไม่ถึงไหนเลยค่ะพี่บีมคะ ล่วงแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวขอเก็บอุปกรณ์ก่อนนะจ๊ะนี่นะคะมันก็มีผิดมีพลาดกันได้เพราะว่าอุปกรณ์นี้ยากมากๆเลยทีเดียวค่ะไม้ยาวๆไม้สูงๆนี่เอียงก็ไม่ได้นะคะเอียงก็ร่วงนะกิ้งก็ร่วงนะคะผิดจังหวะนิดหน่อยร่วงหล่นได้เลยทีเดียวเชียว เอาไปพี่พิมพ์คะความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็จะอยู่ที่นั่น ความสำเร็จนะคะ อ้าวพี่บีมลองใหม่ลองใหม่อีกทีมาเลยจ้า จับจังหวะดีๆค่ะวางลงไปแล้ว มาแล้วค่ะโอ้ยออกตัว เหมือนจะไม่รอดเหมือนจะไม่รอดรอดไม่รอดมาลุ้นกันรอบนี้เอามาให้กำลังใจพี่บีมกันค่ะมาแล้วค่ะพี่บีมของเรานะนี่ได้จะได้ได้ไหมได้ไหมโอ้ยขึ้นเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นเริ่มตีโค้งตีโค้งตีโค้งเลี้ยวไปแล้วค่ะจังหวะขึ้นแท่นขึ้นฝั่งพี่บีมขึ้นฝั่งนี่ ขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาได้แล้วนะเบาใจไปหนึ่งเปลาะค่ะมาดูจังหวะขึ้นแท่นกันบ้างขึ้นแท่นขึ้นแท่นอาชึบอาชึบอาชึบนี่ส่งลูกบอลขึ้นเลยชิ้นที่หนึ่งพี่บี ลูกบอลนี่เลย อ๋อ นะคะ รอบนี้ก็ได้เล่นถึง2 ครั้งเลยทีเดียวนะคะอย่างที่บอกมาว่าเป็นอุปกรณ์ที่ยากมากๆเลยต้องใช้สมาธิและความอดทนที่ดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวค่ะให้พี่บีมเลี้ยงลูกบอลส่งคืนครูฝึกไปแล้วนะคะคราวนี้เรามาดูพี่บีมเล่นอุปกรณ์ที่ยากขึ้นไปอีกยากกว่าเลี้ยงไม้ส่งสูงการเลี้ยงลูกบอลข้ามรั้วข้ามสิ่งกีดขวางกันเราจะมีรั้วต่างระดับให้5รั้วด้วยกันค่ะให้พี่บีมเลี้ยงลูกบอลข้ามรั้วทั้ง5นี้แต่ละท่าแต่ละอุปกรณ์ค่ะนะคะพวกเราต้องใช้เวลาในการฝึกงานท่าละ 2-3 เดือนแล้วก็จะมาแสดงได้เต็มรูปแบบนี้ค่ะต้องผ่านการฝึกฝนไม่ต่ำกว่า 2-3 ปีเลยทีเดียวระยะเวลานี้ก็ขึ้นอยู่กับสมาธิของแมวน้ำแต่ละตัวด้วยนะคะซึ่งแต่ละตัวก็จะใช้เวลามากน้อยแตกต่างกันออกไป ถ้ารู้สูงต่ำไม่เท่ากันคราวนี้ เล่นเองคนเดียวนะเลี้ยงลูกบอลข้ามรั้วเล่นบอลเองรับบอลเองจ้าเอามาลุ้นกันว่าพี่บีจะทำได้ดีสักแค่ไหนรับลูกบอลไปแล้วกับแงหน้าแงเงยเงยงักงักมารั้วนี้หนึ่ง รั้วที่สองหนึ่ง รั้วที่สามพี่บีม รั้วที่สี่มาเลย รั้วที่ห้ารั้วที่ห้านี่ กลับขึ้นมาแล้วกลับขึ้นมาแล้วกับพี่บีมของเรามาลุ้นกันว่าจะทางจะได้ครบไหมสะกิดตัวเล็กน้อยแต่ยังได้อยู่สุดท้ายสุดท้ายนี่เลย ทำได้ดีเลยค่ะพี่บีม เป็นไงล่ะพี่จ๋า นะ ทำได้ดีใจกิ้งโคโลโคโลเป็น2 รอบเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะเลี้ยงลูกบอลข้ามรั้วเล่นบอลเองรับบอลเองค่ะการเลี้ยงลูกบอลข้ามรั้วแบบนี้นอกจากจะได้เห็นการทรงตัวเห็นสมาธิของเขาแล้วก็ยังได้เห็นการก้าวเดินของแมวน้ำอีกด้วยได้เห็น เรียกว่าเขาเดินด้วยสองคลิปหน้าแล้วก็ลากตัวไปมีบางจังหวะที่เขางอคลิปหลังขึ้นมาและเดินสี่ขากันเลยทีเดียวนะคะอันนี้พี่ดินค่ะมาเล่นฮูลาฮูปกันหน่อยนะยกย้ายส่ายคอกันสักหน่อยค่ะนะกับการเล่นฮูลาฮูป อุปกรณ์ห่วงใหญ่ๆกลมๆแบบนี้พี่บินจะทำได้ดีสักแค่ไหนพี่บินพร้อมแล้วก็ลุยเลย เยี่ยม พี่บีของเราค่ะนี่ เรียนลูกมาได้ยกลูกมาได้ด้วย ออกกำลังกายกันทุกวันค่ะสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง อุปกรณ์นี้ก็ค่อนข้างเล่นง่ายนะคะใครๆก็เล่นได้ ช้างเล่นได้ลงมาเล่นได้แมวน้ำเราก็เล่นได้เช่นเดียวกัน ที่มีออกกำลังกายทุกวันนะร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ การยกตัวพร้อมการยกตัวด้วยคลิปตัวหน้านะใหญ่ๆสองครั้งและหมุนเป็นคลิปหลัง สันคอใหญ่ขนาดตัวใหญ่กว่าแม่น้ำไม่เพียงประมาณ2 ถึง 3 เท่านะคะ เมื่อเทียบถึงช่วงอายุที่เท่ากัน พี่บีมเล่นฮูลาฮูปทุกวันค่ะ คอเรียวยาวมากๆเลย ผิวมากๆเลยนะสำหรับพี่บีม เยี่ยมอ่ะ อ้าวโอเค พอแล้วจ้ะพี่จ๋าเก่งมากๆปรบมือให้กำลังใจพี่บีมด้วย กับลีลาการโยกย้ายส่ายคอของนี้พี่บีมจะรับได้กี่ห่วงกับบรรยากาศขมุกขมัวแบบนี้นะคะ จะมองชัดไม่ชัดไม่รู้มาดูกันมาพร้อมแล้วห่วงที่หนึ่งมา แล้ว ห่วงแรกก็พลาดแล้วไม่เป็นไรเก็บเองได้นี่ โอ้ยห่วงติดอยู่ในลูกตาด้วยนะ มาห่วงแรกพลาดไปไม่เป็นไรห่วงที่สองพี่ปี เอ้ยเกือบก็ได้นะแต่ห่วงที่สามมาแล้วห่วงที่สี่ไม่มี แล้วก็ห่วงที่ห้า พลาดไปแค่หนึ่งห่วงค่ะเพราะว่ายังกะระยะจับจังหวะไม่ได้นะ ที่เหลือนี่ทำได้หมดเลยพี่บีมดวงตาของแมวน้ำค่ะจะอยู่ด้านข้างดวงใหญ่กลมโตมองเห็นรอบทิศทางเลยทีเดียวเวลาลงน้ำก็ยังสามารถลืมตาในน้ำได้อีกด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับลีลาการกระโดดของพี่บีค่ะแมวน้ำนะคะกระโดดได้สูงแล้วก็สวยงามมากๆเพราะเขากระโดดได้หลากหลายท่าทางเลยแต่พวกเขาจะกระโดดได้เฉพาะในน้ำเท่านั้นอย่างพี่บีไก่ตัวใหญ่ๆแบบนี้ก็กระโดดได้สูงและก็สวยงามมากๆเราให้พี่บีค่ะกระโดดสูงๆสวยๆกันหน่อยกับการกระโดดแตะลูกบอลนะฮะพี่บีมวันนี้น้องๆเยอะมากันหลายโรงเรียนเลยนะคะพี่บีมจ๋ากระโดดแตะลูกบอลให้น้องๆหนูๆดูสักหน่อยพอไหวไหมไหวไหม อ๋อไหวไหวไหวแน่นะ แน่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  พยักหน้ามั่นอกมั่นใจว่าไหวกับการกระโดดแตะลูกบอลแต่พี่คะลูกบอลที่เราอยากจะให้พี่กระโดดให้ดูนะคะคือลูกบอลที่อยู่สูงๆใต้หลังคานู่น เลยนะพี่ ลูกบอลสูงๆนู่นเลยนะคะ ลูกบอลสูงขนาดนี้พี่ยังจะไหวอยู่ไหม ไหวอยู่ไหมโอ้ยยังไง ไหวอยู่ไหมถามอีกที อ๋อนะ พยักหน้าขนาดนี้คือไหวแน่นอนอ๋อไม่ใช่ ครูบอกว่าอย่าเข้าใจผิด ที่พี่มีพยักหน้าหนักขนาดนี้เพราะว่านะคะ ให้นำลูกบอลลงมาค่ะเป็นการส่งสัญญาณจากผู้ฝึกนะคะให้นำลูกบอลลงมาให้บีบสักหน่อยระยะที่ประมาณ 2-4 เมตรนะคะจากระดับผิวน้ำนี่คือระยะการกระโดดของแมวน้ำสายพันธุ์นี้ค่ะลูกบอลลงมาแล้วพี่บีมพร้อมแล้วใครอยากจะถ่ายรูปตั้งกล้องไว้รอค่ะพี่บีมกับลีลาการกระโดดแตะลูกบอลลูกนี้พร้อมแล้ว1 2 3ไปเลยพี่บีมพุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไป สุดยอดมาก กระโดดได้สูงและสวยงามมากเลยค่ะสำหรับพี่ปีนะคะ อีกสักหนึ่งทีแล้วกันอีกสักหนึ่งทีกับลีลาการกระโดดของพี่บีนะคะเปลี่ยนมุมเปลี่ยนฝั่งกันบ้างให้ดูกันชัดๆทั้งซ้ายและขวาเลยคราวนี้ถ่ายให้ได้ถ่ายให้ได้ถ้าถ่ายไม่ทันต้องมาถ่ายใหม่รอบเที่ยงครึ่งแล้วนะคะ โอ้ไม่ใช่รอบบ่ายสองก่อนนะวันนี้สองรอบนะทุกคนนะไปแล้วคุณยาย พี่อีกหนึ่งรอบกับลีลาการกระโดดของพี่บีจะกระโดดเป็นลูกบอลอีกหนึ่งครั้งพี่บีพร้อมแล้ว1 2 3ไปเลยพี่บีพุ่งต่อไปพุ่งต่อไป สุดยอดมากๆเลยนะเจ้าตัวที่สูงสวยงามมากจริงๆค่ะสำหรับพี่ดิบทำได้แบบนี้ดีใจไหมจ๊ะพี่จ๋า นี่ ดีใจมากปรบมือสามทีนะคะการกระโดดของแมวน้ำของพวกเขาทำได้เองตามธรรมชาติอยู่แล้วพวกเขาจะกระโดดก็ต่อเมื่อหลบหลีกศัตรูและก็ล่าเหยื่อค่ะศัตรูของแมวน้ำได้แก่ฉลามวาฬเพชฌฆาตรวมไปถึงหมีขั้วโลกด้วยอาหารนะคะก็จะเป็นปลาชนิดต่างๆตามธรรมชาติเลยค่ะอ่ะนะคะเดินทางถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วสำหรับในช่วงนี้เราจะมาส่งท้ายกันสักหน่อยกับวัฒนธรรมไทยค่ะไปลามาไหว้แม่น้ำแอฟริกาใต้ว่ายได้นะคะได้จริงหรือเปล่าพี่บีมว่ายลาท่านผู้ชมน้องๆหนูๆกันหน่อยจ้าประกบรีบก็ลงพี่บีมสวัสดีครับ เอียงกระเทเละเลยค่ะพี่คะ กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะโอ้ยไม่ได้ปรบมือนะคะ ก้มตรงๆก็ไม่ได้ท่านผู้ชมคะต้องเอียงๆเข้าไว้เนื่องจากว่าสันคอใหญ่หน้าอกใหญ่กลัวหัวจะทิ่มนั่นเองนะคะเอาละกันนะแสดงของเราก็เดินทางถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วค่ะเดี๋ยวให้พี่บีมเป็นตัวแทนสัตว์ป่าของเราค่ะโบกมือลาท่านผู้ชมกันหน่อยพี่บีมจ๋าบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยจ๋าบ๊ายบายบ๊ายบาย โบกมือเหมือนขี้เกียจมากเลยค่ะพี่ขาลืมใส่แบตมาให้นะน้องนี่ โบกมือลากันแล้วค่ะสำหรับในรอบนี้พบกันใหม่โอกาสหน้ารอบนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ